สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับไฮโซบ้านนานะวันนี้มาดำนาเอ้ยมาโยนเข่าซอยพี่น้องใจจิตใจอาสาว่าใจดีโอ้ยใจดีเฮาก็สิไปโยนเข่าซอยเพิ่น โยนเข่าแล้วแล้วสิไปเฮ็ดกับข้าวแกงหน่อไม้ให้สู่เพิ่นกินเนาะมื้อนี้เนาะมาเบิ่งเฮาสิโยนข้าวให้เบิ่ง โยนไปเลยเด้อล่มก็สร้างมันเดี๋ยวมันสิลุกเอง ประมาณ2-3มื้อพุ่นล่ะ ดำห้างดำที่บ่ว่ากันเนาะ มาดำนาซอยแหน่ ที่ง่ายง่ายแบบเฮาก็โยนไปเลยเรื่อยๆ อย่าก็โยนไปโยนไปเลยโอ้ยง่ายอีหลี มื้อนี้บ่ค่อยร้อนเนาะ แดดกำลังพอดี ตอนนี้เวลาประมาณ10 โมง11 โมงนี่แหละ เถี่ยตั้งที่ดีอยู่ เฮาก็ดำไปเรื่อยๆ น้องบันนี อุ๊ย ขอตัวไปดำนาก่อนเด้อเดี๋ยวค่อยพ้อกันตอนเที่ยง กินข้าวเนาะนี่เฮาสิแกงหน่อไม้เฮาสิมาเก็บใบยะนางเนาะอยู่นี่เนาะ โอ้ เก็บไปพอได้แกงแล้วเฮาไปยองเอาไปยองอยู่หัวนี่ล่ะ บ่มีของไผของเฮานี่แหละ เก็บพอได้ไปยองพาเฮาจะไปยองกัน ได้บักฮุ่งเฮิมมาเฮาจะตำบักฮุ่งตำบักฮุ่งเฮิมเนาะ อยู่ในหัวในสวนนี่ล่ะไปเก็บเอา เดี๋ยวสิไปตำให้เพื่อนสู้เพิ่นกินเด้อ แกงหน่อไม้เสร็จแล้วจ้าพี่น้องรอเสิร์ฟเนาะปรุงรสตามใจชอบแล้วใส่ทุกอย่างเข้าไปแกงบ้านๆห้อยล่ะเพิ่นต้องเฝ้าแกงเพิ่นหิวข้าวเด้ดำหน้ามาแล้ว มีเห็ดมีเห็ดใส่เห็ดขอนขาว ก็แซ่บขาดปักอึขาดนั่นขาดนี่เนาะแม่นบ่ มีเท่าใดก็ใส่เท่านั้นล่ะเนาะโอเค ได้แล้วกาแฟเฮา
ขายดีแน่นอน ขอบคุณนะคะ
จ้าขอบคุณจ้าไปละ
มันดำหน้ากับไปถ่ายรูปดำหน้า
ไป นี้เฮามาอยู่ร้านสาขา2ข้าวปุ้นฮ้อนส้มตำฟรีผักสดพี่ มื้อนี้ไฮโซมาดำนาเนาะก็ แวะมากิน พี่สิพาเบิ่งอันนี้ บักตองป๊าด มีทุกหม่องเลย บักตองน้อยบักใหญ่เพิ่นว่าหยิบฟรีเด้อว่าซั่นเดี๋ยวเราสิเอาไปตำกิน เดี๋ยวสิลักจักหน่วย ปุ่นฮ้อน เบิดแล้วเด้อเนี่ยเบิดแล้วขายดีแห้ง แซ่บ ต้องมาลองนะจ๊ะอยู่ดงเจริญแม่นบ่ดงเจริญสาขา2สาขาแรกอยู่ไส
มันเราบันฝ่าย
อ๋อเวลามันฝ่ายอยู่ตรงวัดน่ะ
แม่นจ้ะ
อ๋อสาขาเดียวกัน นั่น สาขาเดียวกันเขาบ่ต้องไปไกลเด้อนี่แวะหินโง่มดงเจริญมาเลยตรงนี้เลย นี่มันกะ มาซาบ่ได้กินนะเพิ่นมาซาบ่ได้กิน <laughs> นี่ตะบักคุง เพิ่งเที่ยงนึงนี่น่ะเบิดละ ป๊าดพี่น้องอันนี้เขาเอิ้นตำหยังนี่ตำ
ปลา
ปลาเป็นตาแซ่บบ่ใส่หอยเชอรี่นำมาเด้อจ้า มาจ้าพี่น้อง ไฮโซสิมาเฮ็ดปุ่นจวด นี่ ใส่เข้าไป พอละ วันนี้เฮาสิมา
เอาอันใด
บีบเนาะเบิ่งด้า1 2 3บีบห้าม บีบไปเลย บัดนี้เฮาก็สิใส่ผัก ได้อยู่ได้อยู่เหลือต้องหลายอยู่นะ สี่ละ ร้อยผักสุกก่อน เพียเหลือหลายอยู่ เฮาเอาสี่พอเนาะ เดี๋ยวรอให้มันนั้นรอให้ผักอันนี้ก่อนสุกก่อน ก็จะไปล้างน้ำ หม้อกำลังร้อน หากินยากเด้อข้าวปุ้นจวดเออข้าวปุ้นจวดบ่ ปุ้นฮ้อน รอแป๊บหนึ่ง ก็มีแต่แซ่บว่า จวด ฟ้าเป็นแซ่บแท้รวมวงน้ำได้บ่นี่ <laughs>
น่ากินมาก ป๊าดพี่น้อง
แกงหน่อไม้ ตำบักหุ่งเพียแก้วปลาแดกปลายูนกระซังนั่นล่ะ อันนะ กะข้าวปุ้น
แม่ฮับ
กินข้าวสวย
มียามมื้อแลง
เพิ่นอิ่มเบิดแล้ว เนื้อกินหลายหลาย เอาบักหุ่ง แกงหน่อไม้ส้ม ปลาแดดเดียว ปลาแดก แกงหน่อไม้ข้าวปุ้นจวด กินบ่เบิด กินแล้วสิลงไปหน้าเด้อ สิพาไปเบิ่ง เถียงหน้าหน่อย
อย่าไปกัดเด้อเลือดออกเด้อ
นี่ช่วยกันโยนเนาะอันนี้แบบโยน ไฮโซมาทำหน้ามานี่ ป๊าดงามแต่ว่า นางามงามช่วยกันจึงจะได้แล้วเด้อ2 4 6 8 10 11ร่วมกับไฮโซ นะ หน้า ยาวอดลาดมื่นกับบ่แล้วนี่น่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสวนบัวเอ้ยสระบัวมื้ออื่น เมื่อยบ่จ้า
เมื่อยเมื่อย
บ่เมื่อยนะ <laughs> คนหนึ่งเมื่อยคนหนึ่งบ่เมื่อย พี่เด้อเฮา สมาชิก ทำตั้งแต่มาแต่เช้าพุ่นนะ ช่วยกัน พุ่นหน้างาม เอ โอเคพี่น้องสำหรับมื้อนี้ไฮโซบ้านนากะมาทำนาเนาะแบบโยนแล้วก็ไปอันเกลือปลาที่กระซังปลาพาไปเบิ่งแม่น้ำโขงบรรยากาศดีดีทุ่งนาก็สวยงามพู้นน่ะอันมื้อนี้ก็พอสำหรับแค่นี้แล้วมื้ออื่นเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่าสิมีคลิปเด็ดๆม่วนๆบ่แล้วสำหรับมื้อนี้ไฮโซสาวขอบคุณหลายๆสำหรับท่านผู้ชมที่เคารพและก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเพจ Facebook กับ YouTube ปะไปเลาะแต่อย่าลืมเด้อเป็นกำลังใจให้โซสาวแน่เฮ็ดคลิปม่วนๆเดี๋ยวมื้ออื่นสิมาพ้อกันใหม่มื้อนี้ไปแล้วเด้อจ้าสวัสดีจ้าปะไปเลาะ ปะไปเลาะ เห็นปะ